มาแล้วครับสีเงาช่างกุ๊กครับที่เด63ครับรถอีกหนึ่งคันครับ คันนี้มีอาการวิ่งสั่นนะครับเราดูแล้วนะครับมาจากเพลา แต่ก่อนหน้าที่เราจะเปลี่ยนเพลาให้ลูกค้าครับ เรามีหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากลูกค้าที่ใช้รถนะครับ ให้ตรวจสอบแล้วช่วยกันเช็คดูนะครับ คันนี้เห็นไหมมีอาการน้ำมันเกียร์รั่ว นะครับน้ำมันเกียร์รั่วออกมาเนี่ยถ้ารั่วจากอ่างเกียร์มันก็จะซึมตามนี้นะครับซึมตามนี้ถ้ารั่วจากอ่างเกียร์ รั่วจากพวกซีลท้ายเครื่องจากปั๊มจากท้องอะไรพวกนี้ก็จะออกรูนี้พวกนี้แต่คันนี้ มีน้ำมันรั่วตรงนี้เราดูซ้ายนะครับ ซ้ายมีคราบไหมเนี่ยซ้ายคราบไม่มีแต่ก็เริ่ม ปิ่มๆไม่เห็นใช่ไหมครับทีนี้ดูขวา ดูขวา ทางขวา เห็นไหมลูกค้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับนี่คือซีลเพลาขับนะครับตัวดำๆซีลเพลาขับ แกนใส่หัวเพลาแกนเกียร์ก็อยู่ข้างในนะครับมันรั่วรอบๆข้างนอกเนี่ยแล้วมันก็กระเด็นถ้ากระเด็นก็รั่วออกมาตามนี้บางคันรั่วเยอะก็มาอย่างนี้ สำคัญนะครับน้ำมันเกียร์ครับถ้ารั่วเยอะมากครับมีปัญหานะครับไม่ได้ดูเกียร์คุณก็จะพังตามในที่สุดนะครับทีมงานอู่ช่างกุ๊กเพชรเกษม63ครับยินดีรับใช้ครับเราซ่อมบำรุงอาทิตย์เฉพาะทางนะครับดูแลเฉพาะจุดกันไปเลยคันนี้นะครับ มีอาการของเพลาแต่เราเจอเรื่องซีลเพลาขับรั่วด้วยน้ำมันเกียร์รั่วด้วยก็จัดการทำให้ลูกค้าครับ หน้าตาของลูกค้าที่จะใช้ก็เป็นประมาณนี้ เราให้ดูกันไว้นี่ครับซีลเพลา นะครับโอเคนะครับจัดการให้ลูกค้าครับ